บอกเลยว่าคุชชั่นจีนเขารักฉันนะ เนื้อตลับสวยงามนะ ราคาแค่แบบหลักร้อยเองอะ นี่ถือว่าปกปิดโอเคเลยนะ มันบางอะมันซึบไปกับผิวแบบเนี้ย ฉีดอีกประมาณนี้ไหมเหงื่อ สวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ นีห่าวเหล่ากง นีห่าวเหล่าซือนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวคุชชั่นจีนอีกแล้วนะ บอกเลยว่าคุชชั่นจีนเขารักฉันนะ คือบิ๊กใช้คุชชั่นจีนส่วนมากนะ แทบจะเป็นแบบ 99% เลย คือมันดีมันเข้ากับหน้าบิ๊กหมดนะ แล้ววันนี้คุชชั่นแบรนด์จีนแบรนด์นี้ก็มาอยู่ในมือบิ๊กค่ะกับแบรนด์ Veecci น่าจะอ่านว่า Veecci นะ คือ Veecci นะ น้องคนนี้เลย ตลับคือน่ารักมากแกดูสิ นี่ เนื้อตลับสวยงามนะ ราคาแค่แบบหลักร้อยเองอะราคาบิ๊กเช็คล่าสุดคือ 217 บาทใน Shopee นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคุชชั่นแบรนด์ Veecci นะคะ จะเป็นหนึ่งในคุชชั่นแบรนด์จีนที่เข้ากับหน้า bbingbig หรือเปล่าก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะคะ กด Subscribe Channel bbingbig ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูนะคะว่าคุชชั่นจากแบรนด์ Veecci นะคะ ตัวนี้ใช้จริงแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เป็นตลับเหมือนน่าจะเป็น original นะคะเขามีตลับที่เป็นรูปสปอนบ๊อบด้วยนะ น่ารักเหมือนกัน อ่ะ เปิดเข้ามาจะเจอกับพับรูปหัวใจนี่แก น่ารักมากดูสิ ตัวนี้เขามีให้เลือกแค่ 2 สีนะคะ คือ K01 แล้วก็ K02 ส่วนตัวบิ๊กใช้เป็นเบอร์ K02 ค่อนข้างพอดีหน้าเลยนะคำเคลมคร่าวๆของคุชชั่นแบรนด์นี้นะคะ เขาว่าเป็น BB ครีมคุชชั่นนะทำให้ผิวเรียบเนียนคุมมัน แล้วก็ติดทนยาวนานถึง 12 ชั่วโมง ให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เนื้อคุชชั่นเขานะคะ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะ ให้ผิวที่ดูflawless ไร้ที่ติ คุชชั่น Veecci นะคะเคลมว่าเหงื่อออกแค่ไหน make up ก็ไม่หลุด ดิฉันคือคนชอบเหงื่อออกอยู่แล้ว อุ้ยเราไปเร็วมากเลยวันนี้คำเคลมหมดแล้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์จีนอะแล้วแบบเหมือนมันแปลมาเป็นไทยอีกทีนึงก็มีความแบบอ่านแล้วงงๆ บิ๊กก็พยายามอ่านภาพรวมแล้วก็สรุปคร่าวๆนะคะ ให้เพื่อนๆเนาะได้คำเคลมประมาณนี้คือเป็นคุชชั่นที่คุมมันปกปิดติดทนนะกันเหงื่อ แล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ประมาณนี้เลย งานผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิดต่างๆนะ วันนี้บิ๊กก็มีรอยสิวเหมือนเดิมเนี่ย1เม็ด2เม็ดตรงนี้นะคะ ต้องชมเลยว่าตลับเขาน่ารักมากอะราคาก็ดีอีกด้วย พับที่ให้มาเป็นรูปหัวใจก็นุ่มดีนะ ไม่ได้แข็งอะเปิดเข้ามาจะเจอกับเนื้อคุชชั่นนะคะ ตรงนี้มี texture ให้วนด้วยนะ มาค่ะ ลงไปที่หน้ากันเลย กดไป 1 โบม ดูนะ ไล่จากกรอบหน้าก่อน เนื้อคือบางเบามากอะแกดูสิ แล้วมันมีความแบบเนี่ยเติมเต็มความชุ่มชื้นจริงๆ มันมีความแบบฉ่ำๆเล่นแสงอะมาดูการปกปิดตรงนี้นะคะ นี่ถือว่าปกปิดโอเคเลยนะ โอ้กริบเลย อ่ะตรงคางบ้าง อ่ะตรงคางก็ไม่น้อยหน้าปิดกริบเลย แต่ว่าเนื้อมันบางมากอ่ะบิ๊กให้ดูตรงนี้คือยังไม่ลง ตรงนี้ที่ลงแล้วอ่ะ skin texture บนผิวอ่ะไม่ต่างกันเลย มันบางเบามากบิ๊กชอบคุชชั่นจีนคือตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าเขาทำเนื้อได้ยังไงอ่ะ เนื้อมันบางมาก คือคุชชั่นที่ไปผลิตที่จีนแล้วมาขายที่ไทยอ่ะ เนื้อหรือ feeling ก็ไม่เหมือนคุชชั่นจีนที่ผลิตที่จีนแล้วเป็นแบบเหมือนแบรนด์จีน original นะเนี่ย อันนี้เป็นคุชชั่นแบรนด์จีน original นะ แล้ว มันบางอ่ะ มันซึบไปกับผิวแบบเนี้ยเขาทำได้ไงอ่ะแก อยากรู้อ่ะ คือถ้าจะทำคุชชั่นสักหนึ่งตลับอ่ะ <laughs> บิ๊กก็อยากได้คุชชั่นที่มันเนื้อเป็นแบบนี้อ่ะ คือมีความบางเบาซึบไปกับผิว และที่สำคัญมันยังแบบปกปิดเบอร์ผิวสวยอยู่ finish ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กึ่งฉ่ำกึ่ง matte เล่นแสง คือถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นคุชชั่นที่เติมเต็มความชุ่มชื้นนะ แต่ส่วนตัวบิ๊กผิวผสมค่อนไปทางมันน่ะ มันก็ไม่ได้ดูแบบ เมือกเกินหรือว่าฉ่ำจนเกินไปนะ อยู่ในเกณฑ์ที่พอดี คือมองตาเปล่าอ่ะ ก็คือผิว matte แหละ แต่มันมีความแบบเล่นแสงไงเห็นปะ คือชอบมากนะ คุชชั่นแบรนด์จีนมันแบบ มันกินใจอ่ะ มันหนีห่าวเหล่ากงอ่ะ มันต้าชั่วต้าชั่วปู่เจ้าหลายเกินนะเห็นปะ before and after ด้านนี้คือยังไม่ลง คือมีความแบบ สีก็จะดูผิดเพี้ยน มีรอยดำรอยแดงต่างๆ พอลงปุ๊บ อ้าว เหมือนผิวดีแต่เกิด เพราะว่าเนื้อมันดูบางเบาไง มันดูแบบโปร่งแสง มันดูไม่ตึบเกินอะแต่ว่ามันยังปกปิดอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะ คือชอบมากอะ มาค่ะลงอีกข้างหนึ่งกัน คลิปนี้คือไปเร็วเวอร์ ให้ดูอีกทีแบบใกล้ๆว่าแบบ มันบางเบาเนี่ย แต่ก็ปกปิดนะ เนี่ยดูสิ บางเบาแต่ปกปิด อ่ะ นี่คือไม่ได้กดออกมาเยอะเลยนะ กดแค่เบาๆ แต่ว่าปกปิด คือไม่รู้จะพูดอะไรเยอะอะผลลัพธ์มันอึ้งอะเห็นปะ เนี่ยลงไปแล้วทั่วหน้า หน้าเนียนดีแต่ว่าไม่โป๊ะนะ ไม่หนา ปกปิดโอเค คือเก็บรอยต่างๆได้เลยนะ เนี่ยวันหน้าบิ๊กเก็บรอยเอาอยู่ แต่ว่ามันดูไม่โป๊ะอะแก มันผิวสวยแล้ว finish เอยใดคือมันแบบดีมันฉ่ำ แล้วสีเบอร์ K02 ก็คือ พอดีหน้าเกิน นี่ ไม่ drop ไม่หมอง ผิวสวย ใครสีผิวประมาณบิ๊กนะคะ K02 แต่ถ้าคนที่สีผิวเข้มกว่าบิ๊กอ่ะ ก็หมดสิทธิ์ เพราะว่า นี่สีเข้มแล้ว ยังได้ความขาวประมาณนี้เลย นะคะ แต่เนื้อมันดีอ่ะ คืออยากให้เธอลอง มากๆเลย มันดีอะแล้วราคาแค่ 217 บาทเช็คล่าสุดนะ ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดอีกนะ คือถ้ารวมโค้ดส่วนลดน่าจะถูกกว่านี้มากๆอ่ะ ราคาเท่านี้อ่ะไม่ต้องคิดเยอะซื้อเลย YouTube Shopping ตรงนี้นะคะ กด แล้วก็ใน description น่าจะมีลิงก์จาก Lazada เดี๋ยวพยายามหามาให้นะคะ เพราะว่างานผิวมันจึ้งอย่างนี้อ่ะ แต่ถ้าใครยังไม่อยากซื้อตาม bbingbig แนะนำเลยว่าดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปนะว่าการคุมมันการติดทนน่าจะหยือหยามากน้อยแค่ไหนนะคะรีบรับรองเลยว่าดูจบแล้วต้องเสียตังค์ให้กับน้อง Veecci cushion แบรนด์จีนตัวนี้อย่างแน่นอนค่ะ บิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วนะคะ finish look เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ผิวสวยเนาะดูสิหน้าเนียนมากนี่ดู หน้าเนียนดีมากนะ โอ้แต่ตอนเย็นผลลัพธ์เป็นยังไงจะหยือจะหยามากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ติดตามชมอีก 10 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:44 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน ตอนเย็นเนาะขอไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 17:35 นาทีนะคะ ขอมาเร็วนิดนึงนะ คืออีกประมาณ 9 นาทีก็จะครบ 10 ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ ผลลัพธ์เกือบ 10 ชั่วโมงนะคะ ของคุชชั่นVeecci นะคะ นี่ น้องตลับคนนี้เลย ตลับน่ารัก ผลลัพธ์บนหน้าก็น่ารักนะคะ เอาจริงปะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่แบบทำให้บิ๊กไม่ค่อยมีเหงื่อเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเรามีการทดสอบการกันเหงื่อด้วยการฉีดฟ็อกซี่บนหน้านะคะแต่สิ่งที่บิ๊กชื่นชอบเลยคือปริมาณความมันที่มีบนหน้า ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ ตัวนี้คุมมันได้โอเคเลยนะคะ ยกนิ้วโป้งให้เลยอ่ะ คือแค่มีแบบหน้าแก้มเอยใดนิดหน่อย แล้วที่สำคัญเจ้าหญิงแห่งวงการหน้าหยาวันนี้ไม่หยานะคะ นี่เห็นไหม มันไม่หยาอ่ะ ด้วยความที่หนึ่งเนื้อเขาบางเบานะคะ แล้วก็มันซึบไปกับผิวได้ค่อนข้างดีอ่ะ อาการที่จะแบบหยือหยามันก็น้อยตามไปด้วยนะคะนี่เห็นไหม แล้วคือสีไม่ drop หน้าผ่องสวยตลอดทั้งวันนะคะ แกคุชชั่นราคา 217 บาท ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดมันต้องแบบจึ้งขนาดนี้เลยเหรอ ปังมาก ก่อนจะไปทดสอบการกันเหงื่อเอยใด ขอมาซับหน้าด้วยทิชชู่เอาความมันออกก่อนนะว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน จะหลุดติดแค่ไหนนะคะ มาค่ะเริ่ม นี่นะคะ ซับหน้าไปแล้วหน้าเนียน แค่หน้าต่อได้อีกนะ เพราะว่าบิ๊กก็จะออกไปข้างนอกเหมือนกัน ไม่ได้เติมหน้าเอยใดเลย ไม่มีหลุดเป็นพิเศษนะ มีหลุดติดทิชชู่เท่านี้ และที่เห็นเข้มๆเนี่ยบิ๊กคิดว่าน่าจะเป็น contour ตรงจมูกนะ เพราะเมื่อกี้กดไปมันหลุดติดออกมา แต่ว่า cushion หลุดติดน้อยมากนะ ในส่วนที่เป็นคุชชั่นอะดูสิ แกลดปังเกิน อ่ะ มาทดสอบการกันเหงื่อนะคะ คิดว่าเหงื่อเราจะออกประมาณไหน เหงื่อประมาณนี้ไหม ฉีดอีกประมาณนี้ไหมเหงื่อ ประมาณนี้ไหมเหงื่อ อันนี้น่าจะเยอะไปแล้วนะถ้าเหงื่อออกขนาดนี้ก็เยอะอยู่นะ มาลองซับดูจะเป็นยังไง แก นี่ทิชชู่ นี่ ไม่หลุดนะ อ๋อ นี่ ไม่หลุดนะ คือลดเกินปะ ลดไปปะ ไม่หลุดนะนี่ดูสิ หน้ายังเนียนดีอยู่เลย ลดเกินอ่ะนี่ดูดิ ลดมากคือถามว่ามันไม่หลุดแบบ 100% เลยไหมมันก็มีแบบบ้างนะหลุดนิดๆหน่อยๆนะคะแต่บนหน้ามันยังเนียนอยู่ไงประเด็นคือบนหน้ามันยังเนียนอยู่อ่ะคุณน้าถึงแม้ว่า ซับออกไป แล้วอ่ะ ส่วนตัวให้เลยในเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อนะคือแบบสอบผ่านมาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น Veecci นะคะแต่ละจุดให้คะแนนยังไงบ้าง 1 ในเรื่องของการปกปิดนะตัวนี้เขาปกปิดค่อนข้างดีเลยนะหน้าวันนี้เก็บด้วยคุชชั่น Veecci เท่านั้นนะคะเก็บรอยเอาอยู่เลยนะรอยดำรอยแดงรอยสิวอะตบๆไปอะเก็บได้เก็บเนียนบิวเพิ่มได้นะคะการปกปิดของคุชชั่น Veecci วิให้คะแนนอยู่ที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะ 2 ในส่วนความบางเบานะคะบิ๊กชอบมากเนื้อเขาแบบบางเบาซึบกลืนไปกับผิวค่อนข้างดีมากนะคือทำเนื้อออกมาเบาเกินอะเหมือนผิวเราดีตั้งแต่เกิดมันแบบมันกลืนผิวมันกินผิวมากอะความบางเบาของคุชชั่น Veecci นะคะต้องให้สมกับเป็นคุชชั่นแบรนด์จีนนะ10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ 3 ในส่วนความติดทนนะคะนี่ผ่านไปแล้ว10 ชั่วโมงนะคะไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษนะ ซับหน้าเอยใดไปทั้งซับเอาความมันออกซับเอาน้ำออกเอาเหงื่อออกจากหน้ามันก็ยังติดทนดีอยู่คือมันถามว่ามีหลุดติดทิชชู่ไหมก็มีบ้างในเกณฑ์ที่ถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะแต่หน้ายังแน่นเนียนอยู่เหมือนตอนเช้าความติดทนก็เอาไปเลย10 เต็ม 10 อยู่แล้วค่ะ 4 นะคะในเรื่องการควบคุมความมันแกเอ้ยมันคุมมันดีเกินก่อนหน้าที่จะซับหน้าด้วยชู่ไปนะคะคือความมันมีแค่นี้หน้าแก้มน้อยๆเองอะคือคุมมันดีอะไม่คิดว่าคุชชั่นที่มันแบบเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยอะมันจะคุมมันโอเคขนาดนี้เลยนะคือการคุมมันคือสอบผ่านเลยไม่ให้คะแนนการคุมมันอยู่ที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะ 5 นะคะข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวย แกผิวสวยมากอะ เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นแบรนด์จีนที่แบบผิวสวยกินใจมากบอกแล้วว่าหนีห่าวเหล่ากงคนจีนเขารักฉันนะจงกัวเหลินอ้ายหว่อนะจงกัวเหลินอ้าย bbingbig นะเพราะว่านี่ดูสิ เออ มันแบบนี้เลย คือผิวมันสวยเกินหนึ่งคือเบอร์ผิวสวย finish ดีไม่ matte ไม่ฉ่ำเกินนะคะ หน้าเนียนปกปิดเลิศเนื้อบางเบากลืนผิวเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง หน้าไม่หยือ มันรักตรงนี้แหละ มันกินใจ bbingbig ตรงนี้เพราะว่าส่วนตัวบิ๊กหน้าค่อนข้างหยือง่ายด้วยความที่หน้าเรามันไม่ได้แบบเรียบเนียนเหมือนสาวใน IG สาวใน TikTok แบบพี่สาวเน็ตไอดอลคนอื่นนะคะ เราไม่ได้แบบหน้าดีขนาดนั้น หน้าเราก็มีปัญหาอยู่นะ แต่คุชชั่นตัวนี้มันก็ทำให้หน้าเราแบบสวยได้ตลอดทั้งวัน ดังนั้นความผิวสวยเอาไปเลย 10 เต็ม 10 ได้ปะ ขอส่องอีกทีนึง 10 เต็ม 10 แรงเกินอ่ะ เคยให้ตัวไหนถึง 10 เต็ม 10 ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน บิ๊กแอบเห็นนะคะว่ามีคน request อยากให้บิ๊กรีวิวคุชชั่นตัวนี้นะ บิ๊กตำมาให้แล้ว คือดูมาขนาดนี้แล้วมันต้องเสียตังค์แล้วปะแก 217 บาท ยังไม่รวมโค้ด217 บาท ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดนะ บิ๊กน่าจะได้มาในราคาประมาณ100ปลายๆนะ180 190 ประมาณนี้นะคะ ดังนั้น YouTube Shopping กดด่วนๆค่ะทุกคน กดด่วนๆ ตอนนี้เลย Support bbingbig นะคะ แล้วก็ใน description น่าจะมีลิงก์จาก Lazada อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวมาแปะให้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ซื้อใน Shopee นะ YouTube Shopping ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต้องซื้อเท่านั้นราคามันดีเกิน คือคลิปที่แล้วเพิ่งป้ายยา The Original ไป อันนี้ก็ดี เน้นแบบงานผิวแบบตึบๆ สร้างผิวใหม่ อยากได้การปกปิดที่แบบหุยโคตรพ่อโคตรแม่ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพ โคตรพ่อโคตรแม่ปกปิดก็ต้อง The Original แต่ถ้าอยากได้งานผิวที่แบบผิวขั้นกว่าคุชชั่น The Original นะก็ต้องมานี่ Veecci ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบหน้าขาวหน่อยนะคะ แต่ The Original ก็จะมีสีให้เลือกเยอะหน่อยนะคะ ไปค่ะจะซื้อตัวไหนคุชชั่น The Original หรือ Veecci ตัวนี้ก็กดจากลิงก์ที่บิ๊กฝากไว้ให้นะคะบิ๊กจะได้ค่าขนมเป็นกำลังใจให้ bbingbig นะคะ คลิปหน้าเพื่อนๆจะได้มีคลิปดูนะ ถ้า bbingbig ไม่มีเงินนะคะ ก็ไม่มีคุชชั่นมาให้รีวิวนะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันค่ะ อยากให้บิ๊กรีวิวไอเทม beauty ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย